สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับแผงจรพระเครื่องนะครับจับคู่รอบเที่ยงๆนะครับมาพบกับพี่ๆสมาชิกอีกแล้วนะพี่นะสำหรับแผงจรในชุดนี้ก็จับคู่เลยพี่นะครับองค์เดียวสองร้อยจับคู่สามร้อยบาทนะครับสนอกสนใจคู่ไหนนะครับสกิดมาหาผมได้เลยนะครับเก็บเงินปลายทางอย่างเดียวพี่ส่งฟรีทุกรายการไม่มีค่าจัดส่งใดๆทั้งสิ้นนะครับโอ้สนุกแน่นอนนะครับคำเดียวสั้นๆง่ายๆเลยพี่นะครับสนุกและเร้าใจแน่นอนเดี๋ยวผมเริ่มไปเลยแล้วกันพี่นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับรายการแรกนะครับรายการแรกของเราอันนี้คือคู่ละสามร้อยองค์ละสองร้อยจะองค์เดียวหรือจับคู่ได้หมดนะครับมาจัดเลยแล้วกันพี่ ขออนุญาตเช็ดกล้องก่อนนะครับเพื่อเพิ่มความคมชัดลึกนะครับมารายการแรกนะครับรายการแรกเอาเป็นพวกลพบุรีไหมพี่นะปกลพบุรีนะ สองร้อยคู่ละสามร้อยนี่จัดแบบของดีๆเน้นๆเนื้อๆเลยนะพี่นะนี่ครับไม่ได้ย่อยนะครับนี่พระเด็ดๆทั้งนั้นนะครับอ่าองค์ละสองคู่ละสามจัดได้จัดนะครับรายการแรกในนี้นะเป็นพระปกนะครับองค์นี้ก็พี่นะครับเป็นพระปางเปิดโลก นะครับไม่เป็นพระปางเปิดโลกนะนะเปิดโลกหรือเป็นพระร่วงอ่ะเปิดโลกหรือเปล่าเนี่ยน่าจะใช่นะมือทิ้งดิ่งแบบเนี้ยพี่ นะครับน่าจะใช่นะพี่นะมือทิ้งดิ่งแบบนี้นะครับด้านหลังมีตัวยันหรือเปล่า อันนี้น่าน่าศึกษาและน่าสะสมนะครับสำหรับองค์นี้นะน่าศึกษาและน่าสะสมก็พี่นะคล้ายๆปางเปิดโลกอ่ะเอาสองร้อยคู่ละสามร้อยนะพระแท้นะพี่นะครับเนี่ยดูดิอย่างเนี้ยยอดธงเนี่ยเนื้อสวยมากครับพี่หล่อโบราณเนื้อเหลืองอมเขียวนะครับเป็นกระแสโลหะที่เก่า นะเป็นกระแสโลหะที่เก่าครับพี่นะครับแล้วเก่าแล้วมีคราบจ้ำแดงด้วยนะนะครับเป็นพระยอดธงครับพี่ยุทธยาครับพี่อันนี้ตะไบเดือยออกนะครับนะเหมือนจะมีเดือยนะเป็นรอยตะไบนะครับเป็นรอยชอบรอยตะไบออก เอาอย่างนี้แล้วกันสองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับอันนี้จะเป็นซุ้มนครโกษาเนื้อดิน นะครับนครโกษาเนื้อดินครับพี่สวยธรรมชาตินะครับสวยธรรมชาติครับพี่ดูเนื้อเขานี่นะครับโอ้โหแร่มะขามนี่ขึ้นมาบึ้บพับเลยนะ นะครับแร่มะขามนี่ขึ้นมาบึ้บพับเลยนะ เอา สองร้อยคู่ละสามร้อยซุ้มนครโกษาเนื้อดินเนี่ยอีกหนึ่งองค์นะครับนะซึ่งต้องใช้คำว่าเขาได้กล่าวครับพี่นะศรีอยุธยาแนวมงคลบพิตร นะครับมงคลบพิตรห่วงเชื่อมนะครับพี่อ่ามงคลบพิตรไม่ธรรมดานะห่วงเชื่อมหลังยันครับพี่นี่ครับโอ้โหยันนี่ตวัดขึ้นมาเป็นสันเป็นนูนเป็นแท่งขึ้นมาเลยพี่นะครับห่วงเชื่อมเงินด้วย เอาสองร้อยคู่ละสามร้อยนะครับเหรียญนี้นะพี่นะเหรียญศรีอยุธยานะครับบอกผมด้วยแล้วกันคอน้ำเต้าหลวงพ่อน้อยครับพี่นะบอกแล้วจัดของหลักๆจัดของเน้นๆให้นะครับไม่ได้พระย่อยนะครับพระหลักๆเลยคอน้ำเต้าพ่อน้อยนะครับดูกระแสเนื้อแล้วกันพี่นะครับด้วยความเก่านะครับด้วยความเก่าครับพี่ไม่สามารถปฏิเสธออกได้เลยนะครับไม่สามารถปฏิเสธออกได้เลยพี่ เดิมและธรรมชาติ สองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับไปต่อดีพี่นะครับองค์นี้ต้องใช้คำว่าเดิมจริงพี่สองห้าหนึ่งสองเอเหรียญนี้เขาตัดออกมาเฉพาะตัวองค์พระนะครับตัวองค์พระแล้วเขาไปเลี่ยมไว้นะนะครับอันนี้คือได้ได้ทั้งเดิมได้แท้ได้เก่าด้วยดิ นี่ครับเออได้เดิมได้แท้ได้เก่าก็พี่เนื้อตะกั่วแห้งแก๊ก นะครับเนื้อตะกั่วแห้งแก๊กนะครับจานได้จานนะสองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับองค์นี้นะครับจะเป็นพระปกนะครับนับปกเนื้อสำริดครับพี่ อันนี้ต้องใช้คำว่าเทวรูปปกนะครับใช่ไหมเออต้องใช้คำว่าเทวรูปปกครับพี่ สวย นะครับนะเออสวยเลยพี่รอยตะไบเดิมเลย นะครับรอยตะไบเดิมเลยพี่โอ้โหนี่สวยจริงนะครับเออสวยจริงไม่ต้องอิงนิยายใดๆทั้งสิ้นพระแบบนี้นะครับไม่ได้เจอบ่อยๆจัดได้จัดนะพี่พี่จ๋าจัดได้จัดนะครับเอาไปสองร้อยคู่ละสามร้อยบาท นะครับองค์นี้นี่นี่อีกหนึ่งองค์ก็พี่เพิ่งได้มานะครับหลวงพ่อโตเออพ่อโตหลักสี่ใช่ไหมที่เขาเรียกกันนะครับพระสายกรุงเทพก็พี่นะครับหลวงพ่อโตหลักสี่น่าเก็บก็พี่พระแท้แลดูง่ายนะครับเนี่ยหลวงพ่อโตนะครับพิมพ์เข้าไปดูได้พี่ในระบบมีแน่นอนนะครับพี่พี่จ๋าพี่พี่ลองพิมพ์เข้าไปดูได้ในระบบนะพี่นะนะหลวงพ่อโตวัดหลักสี่สองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับแล้วก็หลวงพ่อเปิ่น นะครับหลวงพ่อเปิ่นอันนี้มีโรยพลอยด้านหน้านะครับหลวงพ่อเปิ่นครับพี่นะครับบางพระนะพระอย่างสวยเลยพี่แม้กดพิมพ์ได้สวยคมชัดลึกนะครับกดพิมพ์ได้สวยคมชัดลึกครับพี่นะครับวัดบางพระครับพี่ปีสามสี่นครปฐม นะครับนครปฐมครับพี่สองร้อยคู่ละสามร้อยนะครับหลวงพ่อเปิ่นนะครับพ่อเปิ่นสองร้อยคู่ละสามร้อยไอ้หนึ่งองค์ครับพี่นะครับองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อคนครับพี่หล่อโบราณนะครับหลวงพ่อคนครับพี่นะครับพ่อคนบางแสนนะครับหล่อโบราณครับพี่นะพี่ดูกระแส อ่าพี่ดูกระแสนะครับร่องรอยการหล่อโบราณเออนี่ต้องใช้คำว่าเขาเดิมดีนะ นะครับเขาเดิมดีนะ เห็นไหมนะครับพ่อคนบางแสองค์นี้เอาสองร้อยคู่ละสามร้อยนะครับจัดได้ที่หูพี่พระสวยๆทั้งนั้นนะครับชุดนี้นะนะครับเออไม่ใช่ธรรมดาพี่อ่ารูปหล่อหลวงพ่อเงินครับพี่นะครับพิมพ์นิยมนะครับเนื้อเขาจะออกแบบสไตล์เหลืองอมเขียวนะครับเนื้อเขาจะออกแบบว่าสไตล์เหลืองอมเขียว นะครับจีวรเป็นชั้นชั้นชั้นเลยพี่เนี่ยดูรอยตะไบเนี่ย นะครับเออดูรอยตะไบเนี่ยนะครับ นี่ช่อเดิมนะครับช่อเดิมช่อธรรมชาตินะครับอ่าช่อเดิมและช่อธรรมชาตินะครับ สวย นะครับเออสวยเลยล่ะพี่ นะครับไม่ได้สวยธรรมดานะสวยเลยล่ะพี่สองร้อยคู่ละสามร้อยนะครับสำหรับหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมของเรานะครับองค์นี้ก็พี่นะครับหลวงพ่อเขียนต่อเลยแล้วกันนะครับเราแวกใกล้เคียงกันนะครับหลวงพ่อเขียนพิจิตรครับพี่นะครับหลังค่อมๆแบบนี้ไม่มีที่อื่นที่ใดนะครับหลวงพ่อเขียนพิจิตรพระเนื้อสวยนะ เห็นไหมพระเนื้อสวยนะพี่นะหลังค่อม สองร้อยคู่ละสามร้อยนะครับรูปหล่อโบราณไม่ทราบที่อุดกิ่ง นะครับรูปหล่อโบราณนะครับไม่ทราบที่อุดกิ่ง นะครับเนี่ยดูการอุดเนี่ยนะครับโอ้โหพระแท้ๆพี่นะครับเออไม่ใช่ของเล่นนะครับพระแท้ๆนี่แหละแต่บางทีเออองค์นี้บางทีเราไม่รู้เป็นหลวงพ่อซับไม่พ่อซับก็พ่อเตียงครับพี่ประมาณนี้นะ สองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับสองร้อยคู่ละสามร้อยไปต่อเลยดีกว่านะครับองค์นี้นะครับอันนี้สไตล์หลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกนะนะครับสไตล์การหล่อนะครับนะหล่อที่มีรอยเหนอะมีคราบแบบนี้นะครับร่องรอยการหล่อของหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกนะครับเนื้อสวยสวยพี่ นะครับเนื้อสวยสวยพี่หลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกนะพี่นะสองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับแล้วก็ห้าเหลี่ยมชินราชนะครับตรงนี้วัดสุทัศน์แน่นอนนะครับห้าเหลี่ยมวัดสุทัศน์แน่นอนครับพี่นะเป็นเหรียญชินราช เห็นไหมกระแสเนื้อความเก่าร่องรอยการตกแต่งและแทงตะไบในราคาเบาๆครับพี่นะครับเออได้แบบต้องใช้ว่าในราคาที่เบาๆเนี่ยสองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับเอ่อขุนแผน นะครับองค์นี้เป็นขุนแผนต้องใช้คำว่าเป็นขุนแผนต้องใช้ว่าขุนแผนเคลือบหรือเปล่าพี่นะครับเอ่อเขามีร่องรอยการลงสีไว้ด้านหน้า นะครับคือว่าเขามีร่องรอยการลงสีไว้ด้านหน้า นี่ดูดิ มีร่องรอยการลงสี นะครับด้านหลังก็พี่เนื้อแกร่งเนื้อแห้งละเอียดเลยไหมนะครับทั้งแกร่งทั้งแห้งทั้งละเอียดเนี่ยพี่ดูเนื้อเขาเนี่ย เห็นไหมแร่ขึ้นเลยเนี่ยเออแร่ขึ้นเลยพี่สองร้อยคู่ละสามร้อยนะครับแล้วก็พระกิ่ง นะครับโอ้โหพี่นี่ครับดูพระกิ่งเขาเนี่ยหล่อโบราณ นะครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับพี่ เอาสวยนะนะครับพระกิ่งหล่อโบราณนะพี่นะจับคู่ได้นะนะครับผมบอกแล้วว่าใครไวใครได้พี่ช่อเดิมเดือยเดิมนะครับตาใบเดิมด้วยนะครับตาใบเดิมด้วยเอาสองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับเอ่อขุนแผนเนี่ยพี่นะองค์นี้จะอยู่ถุงซีนนะบอกผมด้วยนะขุนแผนเนื้อออกสีอ่าสีครีมครีมอ่ะนะครับนะเนื้อดินนะจะไม่จี๊ดจ๊าดนะครับจะไม่จี๊ดแบบว่าออกสีส้มไม่งั้นออกสีแดงอะไรประมาณนี้นะนี่จะสีออกจืดๆหน่อยนะขุนแผนครับพี่ยุทธยานะขุนแผนยุทธยาครับพี่ไม่ใช่ที่อื่นที่ใดเลยนะยุทธยาแล้วดูเนี่ยไหมเนี่ยดูมวลสารเอาแล้วกัน เห็นไหมดูมวลสารเอาแล้วกันพี่สองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับสมเด็จครับพี่องค์นี้สวยจริงนะครับสมเด็จหลวงพ่อโบยคาบน้ำทองกระจัดกระจายเลยพี่นะครับคาบน้ำทองนี่กระจัดกระจายเลยพี่นะครับสำหรับองค์นี้นะ สมเด็จนะครับอันนี้เป็นหลวงพ่อโบยวัดมะนาวครับพี่ นะครับหลวงพ่อโบยวัดมะนาว โหสวยจริง นะครับสวยจริงหลวงพ่อโบยวัดมะนาว สองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับแล้วก็องค์นี้ครับพี่เนื้อแกร่งมาก นี่ดูเนื้อเนี่ยเห็นไหมองค์นี้เขาลงรักลงชาติปิดทองไว้นะเนี่ยครับพระองค์นี้นะพระองค์นี้ผ่านการลงรักนะครับนะผ่านร่องรอยการลงรักมานะครับองค์นี้เอา สองร้อยคู่ละสามร้อยบาท นะครับนี่ครับพี่นะครับสองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับเนื้อแกร่ง นะครับเนื้อแกร่งมากสองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับสำหรับองค์นี้นะพี่นะนะครับอ่าสำหรับองค์นี้นะสองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับไปต่อครับพี่นะครับพระท่ากระดานนี่ครับพระท่ากระดานองค์นี้นะครับเป็นพระท่ากระดานเนื้อตะกั่วครับพี่ นี่ครับนี่ดูนี่อันนี้อาจจะเป็นหลวงพ่อนาฏนะนะส่วนตัวคิดว่าน่าจะเป็นของหลวงพ่อนาฏวัดศรีโลหะ นะครับสองร้อยคู่ละสามร้อยไม่คุ้มไม่รู้ไปดิพี่ใช่ไหมนะครับเออสองร้อยคู่ละสามร้อยไม่คุ้มไม่รู้ไปดิพี่นะครับแบ่งปันกันไปพี่นะครับสองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับอันนี้เป็นจอบนะครับจอบหลวงพ่อไป โอ้โหหล่อโบราณพี่สวยมาก นะครับหล่อโบราณสวยมากครับพี่นะครับจอบนะครับหลวงพ่อไปครับพี่นี่ครับไม่ว่าจะเป็นเส้นเคียงข้างเส้นเคียงคู่นะพี่นะตำหนิส่วนเกินอะไรต่างๆอันนี้ใช้คำว่าครบนะนะครับอ่าครบนะสองสี่เจ็ดแปดนะครับอ่าสองสี่เจ็ดแปดครับพี่นี่ครับโอ้โหพี่เดิมแบบนี้สองร้อยคู่ละสามร้อยถ้าไม่คุ้มก็ไม่รู้จะพูดแล้วนะอ่าถ้าไม่คุ้มก็ไม่รู้จะพูดแล้วนะพี่นี่ครับไปต่ออ่าองค์นี้พี่นะเหรียญหล่อนะครับเหรียญหล่อด้านหลังก็พี่ตัวยันเนี่ย อ่าพี่เปลี่ยนตัวยันไหมนะครับนะตัวยันเป็นเส้นเส้นเส้นเลยพี่มีคราบเบ้าคราบเขม่าคราบความเก่าจับติดอยู่อีกต่างหาก นี่ครับเออสวยอะพี่นะครับพระเราได้สวยได้เดิมอยู่แล้วสำหรับองค์นี้ผมเอาสองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับเตานะครับอันนี้เต่าเก่าแน่นอนครับพี่นี่ครับวัดไซทองพัฒนาอันนี้ออกกาญจนบุรีพี่นะหลวงปู่หลิวนะครับรุ่นในพี่นะนะรุ่นรวยทรัพย์ครับพี่นะครับเต่าสองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับเต่าปู่หลิวนะครับสองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับองค์นี้พี่องค์นี้เป็นพระปิตาในพี่นะนะพิมพ์แข้งหมอน นะครับแข้งหมอนครับพี่พระปิตา นะครับพี่ดูเนื้อพระปิตาเนี่ยสวยเดิมธรรมชาติอยู่แล้วพี่นะครับพี่ดูเนื้อพระปิตาได้เลยสำหรับองค์นี้นะครับเอาไปในราคาสองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะสองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับองค์นี้นะ สองร้อยคู่ละสามร้อยนะครับแล้วก็อีกองค์นึงครับพี่นะองค์นี้จะเป็นไก่ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อโบยวัดมะนาวครับพี่นะครับไก่นะหลวงพ่อโบยวัดมะนาว นะครับวัดมะนาวโอ้อย่างสวย นะครับวัดมะนาวเดียวจะว่าอย่างสวยนะครับหลวงพ่อโบยวัดมะนาว อันนี้สวยจริง นี่ดูเนื้อเนี่ยเนี่ยครับหลวงพ่อโบยวัดมะนาวครับพี่นี่ครับอันนี้เป็นพิมพ์ขี่ไก่สองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับแล้วก็สมเด็จครับพี่นะครับสมเด็จองค์นี้นะครับเขาเรียกว่าสมเด็จองค์รงชาติ นะครับอ่าเขาเรียกว่าสมเด็จองค์รงชาติ นะครับพี่ดูเนื้อดิ เห็นไหมรงชาติเห็นไหมรงชาติรงรักนะครับองค์นี้นะด้านหลังเป็นกระดานแผ่วๆนะครับด้านหลังเป็นกระดานแผ่วๆครับพี่นะครับสองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับสมเด็จนะสองร้อยคู่ละสามร้อยสุดคุ้มเลยพี่นะครับแล้วก็เตารีดนะครับอันนี้เป็นเตารีดหล่อวัดเนื้อเหลืองครับพี่นะครับเตารีดหล่อวัดเนื้อเหลืองนี่ครับช่อเดิมช่อธรรมชาติพี่เห็นไหมรอยช่อปิ้นๆนะครับพี่เห็นไหมรอยช่อปิ้นๆเดิมและธรรมชาตินะครับองค์นี้นะสวยมาก นะครับสวยมากครับพี่นะครับองค์นี้เอาแบ่งไปพี่นะครับเบาๆไปนะครับเบาๆไปพี่สองร้อยคู่ละสามร้อยนะครับเตารีดสองร้อยคู่ละสามร้อยแล้วก็องค์นี้นะฮะสำหรับองค์นี้นี่ดูเนื้อเนี่ยนะครับอ่าพี่ดูได้นะครับองค์นี้นะเป็นพระปิตาครับพี่นะครับหลังแบบออกนะพี่แล้ววัดเขียววันนะครับอ่าออกวัดเขียววันครับพี่นะครับหลังแบบสองร้อยคู่ละสามร้อยโอ้โหเก่าแห้งเดิมพี่อันนี้เน้นดูง่ายนะนี่เน้นดูง่ายครับพี่นะครับเก่าแห้งเดิมครับพี่นะครับเอาไปสองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับแล้วก็อีกหนึ่งองค์ครับพี่นะครับเป็นพระปิตา เห็นไหมเป็นพระปิตาครับพี่นะครับโอ้โหดูดิ ไม่ว่าจะเป็นร่องนิ้วความเก่าครับพี่นะร่องรอยตกแต่งและแทงตะไบคาบเบ้าที่ยังคงเดิมนี่ครับในราคาสองร้อยคู่ละสามร้อยเป็นอะไรที่บอกเลยว่าโอ้โหสุดจริง เนี่ยสุดจริงสุดจัดนะครับหลวงพ่อโตบางพลีครับพี่นะครับหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อโตบางพลีครับพี่นะครับหล่อขึ้นมานี่คาบเบ้าเดิมๆเลยนะนะครับหล่อขึ้นมานี่คาบเบ้าเดิมเลยพี่นะครับยันสวยคมชัดลึก นะครับยันสวยคมชัดลึกครับพี่นะครับหลวงพ่อโตบางพลี สองร้อยคู่ละสามร้อยนะครับพระลีลาครับพี่นะเป็นพระลีลาส่วนมากจะเป็นแบบนี้จะเป็นเนื้อของสุโขทัย เนี่ยครับพระลีลาองค์นี้นะนะครับส่วนมากเนื้อจะเป็นของสุโขทัยครับพี่นะครับออกอมส้ม นะครับต้องใช้คำนี้นะครับออกอมส้มและเนื้อสวยสวย อืมเห็นไหมด้านหลังเป็นรอยนิ้วมือครับพี่นะเป็นพระลีลานะโดยส่วนตัวนะคิดว่าน่าจะเป็นของสุโขทัย นะครับคิดว่าน่าจะเป็นของสุโขทัยสวยมากพี่สองร้อยคู่ละสามร้อยนะครับแล้วก็นี่เลยนะครับนี่เป็นพระครูรุ่งนะครับหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือ นะครับหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือเนื้อสวย สองสี่แปดสี่ เนี่ยครับสองสี่แปดสี่ สองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับแล้วก็พระคง นะพระคงองค์นี้ต้องใช้คำว่าคาบกรุเดิมนะนะครับพระคงองค์นี้นะต้องขออนุญาตใช้คำว่าคาบกรุเขาเขาคงเดิมนะครับเขาคงเดิมครับพี่นะครับคาบกรุนะหนาแน่นมากนะครับหนาแน่นมากเลยพี่นะพระคงอันนี้อาจจะเป็นกรุเก่านะนะครับแล้วจริงๆเลยนี่อาจจะเป็นกรุเก่าหรือเปล่านะครับสองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับพระรอดนะครับต่อเลยพระรอดเลยดูเนื้อเนี่ย นะครับเออดูเนื้อนี่พระรอดนะพี่นะนะครับดูเนื้อเห็นไหมด้านหลังร่องรอยการกดลายนิ้วมือนะพี่นะนะครับสวยมากสวยเดิมธรรมชาติจริงๆนะครับสวยเดิมธรรมชาติจริงพี่สำหรับพระรอดองค์นี้นะพี่นะพิมพ์เล็กพระรอดองค์เล็กๆไม่ใหญ่มากครับพี่คาบเดิมๆนะสองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับแล้วก็พระหูยานนะครับหูยานเป็นเนื้อทองเหลืองหล่อโบราณครับพี่นะครับพระหูยานเป็นเนื้อทองเหลืองหล่อโบราณนะครับคาบเขม่าคาบความเก่าครับพี่หน้าตาสวยคมชัดลึก เห็นไหมพี่นะครับหน้าตาท่านเขาสวยคมชัดลึก อือหือ เนี่ย สวยคมชัดลึกแบบนี้พี่เดี๋ยวโอ้โหต้องใช้คำว่าสวยจริงนะครับองค์นี้เอาสองร้อยคู่สามร้อยบาทนะครับ รายการสุดท้ายและท้ายสุดนะครับในช่วงนี้นะนะครับรายการสุดท้ายและท้ายสุดกับพี่นะครับบ้านกลาง ห้าเหลี่ยม อันนี้เป็นขุนแผนบ้านกลางนะ นะครับเออนี่เป็นขุนแผนบ้านกลางนะ พี่ๆบ้านกลางนะครับ อ้าวแบ่งไปพี่นะครับสองร้อยคู่ละสามร้อยใครไวใครได้พี่ช่วงโปรโมชั่นนะครับช่วงโปรโมชั่นสองร้อย คู่ละสามร้อยบาทนะครับช่วงพักเที่ยงนี้ก็มีประมาณนี้นะครับพี่ๆใครที่สนใจรายการไหนนะครับสายด่วนสายตรงก็มาหาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ